สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้ะสำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวัน พุธเนาะจ้ะวันพุธเดือนสิบสองจ้ะสำหรับ แนวทางฮั่งเส็งเนาะจากก่อนสิไปรับชมฮั่งเส็งมื้อนี้เนาะจากเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสองวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเนาะจ้ะว่าให้เขาตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันเนาะจ้ะเพราะว่า หุ้นฮั่งเส็งของเราปิดไปหลายวันเนาะจ้ะอ่ะก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบสอง ล่าสุดกันก่อนเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าจะให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งศูนย์วิ่งรูดสำหรับผลของรอบเช้าบนนี่พลาดไปจากแปดเก้าแปด สำหรับเด่นเก่าวิ่งรูดเก่าให้รอบเช้าให้รอบบ่ายมาออกรอบเช้าได้อีกเนาะจ้ะลางหนึ่งหาจับคู่พลาดไปจ้ะโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้ะ มาอ่ะติด ติดเอ่อติด เด่นศูนย์โซนเนาะจ้ะรอบเช้ากับรอบบ่าย มาเลขหามเนาะ สำหรับ สองตัวล่างรอบเช้าออกหนึ่งหาจับคู่พลาดไปจะเสียดไปหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามกับหนึ่งสองเข้ามาหนึ่งหาเข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจ้ะสำหรับรอบเช้าของเฮาจ้าสายวิ่งสายหลุดถ้านำไปวิ่งรูดรอบเช้าตรงๆหนึ่งหาสำหรับรอบบ่ายนี่ศูนย์กับเก้าวิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายพลาดไปเนาะจะศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดสอง เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งอยู่รอบเช้ามาออกรอบบ่ายได้อีกเนาะจะเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮารอบบ่ายมาอยู่ลักลอยเนาะจ้ะฮะสำหรับผลสรุปของฮั่งเส็งวันที่ยี่สิบสองก็ตามนี่เลยเนาะจ้ะตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้แนวทางสิมาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังให้อีกหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าเพราะว่าหุ้นฮั่งเส็งนี่ปิดไปหลายวันเนาะจ้ะค่ะเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจะถามมักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้า ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดแอดจอยเอาผลของวันที่ยี่สิบสองงวดล่าสุดเราจะมาคำนวณเป็นแนวทางของวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้าฮะมื้อนี้สีมาให้ตามสูตรหรือบอกนะจ๊ะหุ้นปิดไปหลายวันเนาะจ้ะสำหรับฮั่งเส็งของเฮาเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งกับศูนย์วิ่งรูดจ้า ว่ายังคำนวณได้หนึ่งกับศูนย์อยู่แล้วนี่ เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งรอบเช้าจะจับคู่มีหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ สำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์รอบเช้าจับคู่ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดตามด้วยศูนย์เก้าจ้าสำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่สี่ สาม จับคู่เด่นสี่วิ่งรูดสี่รอบบ่ายมีสี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่สอง สำหรับ เด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สามหนึ่ง สามแปด ตามด้วยสามสองจ้านี่คือ รอบบ่ายจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าว่ามักว่าชอบตัวเดียวกันหรือบ่เนาะจ้า รอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่ สามเจ็ด สามแปด สี่เก้าสี่สอง ศูนย์ห้า ศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่จ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทาง โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้าไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพอจ้าติดตามแอดจอยได้แค่สองทางนี้สองทางเดียวจ้ะคือ YouTube เนาะจ้าแอดจอยบ่มีกลุ่มบ่มีหยังใดๆทั้งสิ้นจากฝากด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า